สวัสดีครับ อยู่กับผม Coco Reporter ครับ และในวันนี้เราจะมาดูในฝั่งของเกม RoV กันบ้างครับ กับ สอง ไอเทมชิ้นใหม่ที่กำลังจะเข้าเกม RoV ซึ่งเป็น สอง ไอเทมแบบกดใช้งานได้แก่ The Diminisher และก็ Eclipsing Bow นั่นเองนะครับ จริงๆ สอง ไอเทมนี้เนี่ยก็เป็น สอง ไอเทมที่มีในเกม Honor of Kings มานานแล้วล่ะนะครับ แต่ก็เพิ่งได้นำมาเข้าเกม RoV ซึ่งเอาจริงผมตื่นเต้นมากนะใน patch ใหม่ที่กำลังจะเข้ามานี้เนี่ยที่ผมจะได้ใช้ สอง ไอเทมที่แบบ ผมใช้มาตลอดในเกม Honor of Kings นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า สอง ชิ้นนี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติอะไรกันบ้างครับ ไปดูกันเลยฮะ โอเคครับสิ่งแรกที่เราจะมาดูกันคือ Eclipsing Bow นั่นเอง Eclipsing Bow นี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามันจะเป็นไอเทมสำหรับ carry โดยเฉพาะเลยนะ เพราะว่าไอเทมนี้เนี่ยจะมันจะมีผลแค่กับ carry อย่างเดียว ตัว fighter ตัวอื่นตีใกล้อะไรออกไม่ได้นะครับ ออกแค่ตัวตีไกลเท่านั้น ค่าสถานะของมันเนี่ยก็จะเป็นความเร็วโจมตี สามสิบเปอร์นะครับ อัตรา critical สิบเปอร์เซ็นต์ความเร็วเคลื่อนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยจะมีสกิลติดตัวคือเมื่อโจมตีปกติจะได้รับความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้น ห้าสิบ หน่วยนะครับ แล้วก็จะเพิ่มขึ้น สอง เท่าเมื่อเป็นตัวตีไกลด้วยนะครับ โดยจะ cooldown ศูนย์จุดสามห้า วินาที ซึ่งตรงนี้เนี่ยสกิลติดตัวอาจจะคุ้นเคยกันดีนะครับ เพราะว่าอย่างสกิลติดตัวนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับตัวของ Morning Star แล้วข้อดีของตรงนี้คือมันจะไม่ทับกับ Morning Star ด้วยนั่นหมายความว่าเราสามารถออก Eclipsing Bow พร้อมกับ Morning Star ได้นะครับ โดยมันไม่ มันไม่ทับกันครับ damage มันจะออกทั้งคู่เลยนะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้เลยนะครับ ส่วนสกิลกดใช้งานนะครับ หรือสกิล Active เนี่ย ก็จะเป็นการเพิ่มระยะการโจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับ แต่ว่าเราจะได้รับความเร็วเคลื่อนที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับ แต่นี่แหละฮะ คือข้อยกเว้นก็คือ มีผลแค่ตัวตีไกลเท่านั้นนะครับ โดยไอเทมชิ้นนี้เนี่ยจะมีระยะเวลา cooldown หกสิบ วินาทีนะครับ จริงๆไอเทมนี้เนี่ยก็จะเป็นไอเทมที่ carry ทั่วไปออกได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นวอลไฮเทลนัสเองนะครับ จริงๆก็ออกได้กันเยอะนะฮะ หรือเอเลนดอร์เองก็ยังออกได้นะครับ รวมถึงซิลิก้าเองเนี่ยเมื่อกด Ultimate Skill เนี่ยแล้วกด Eclipsing Bow ด้วยเนี่ยมันจะเพิ่มระยะของ Ultimate Skill ให้วงมันกว้างขึ้นด้วยนะอ่าซึ่งก็ต้องลองไปใช้กันดูนะ เพราะว่าเอาจริงค่าสถานะของมันเนี่ยมันถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับเหมาะสำหรับ carry โดยเฉพาะอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วมันก็ได้ได้คีด้วยได้ความเร็วโจมตีด้วยนะครับ ก็เป็นหนึ่งไอเทมที่ยังไงผมว่าก็ต้องต้องไม่พลาดนะครับต้องไม่พลาดแน่นอนนะไอเทมนี้ ถัดมาเป็นไอเทมชิ้นที่สองครับไอเทมชิ้นนี้ก็น่าจะมีอะไรให้ได้พูดกันเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับไอเทมชิ้นนี้คือ The Diminisher นะครับราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ โกก็ถือว่าราคาดีนะ โดยสถานะของมันเนี่ยก็จะมีพลังโจมตี หนึ่งร้อย นะครับลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์กับพลังชีวิตอีก ห้าร้อย หน่วย ซึ่งอย่างนี้เองดูผิวเผินแล้วก็แอบคล้ายๆกับตัวไอเทมตัดเลือดอย่าง Curse of Death ด้วยนะครับ โดยอันนี้เนี่ยจะมีสกิลติดตัวก็คือเมื่อใช้สกิลโดนศัตรูนะครับจะลดความเร็วเคลื่อนที่ศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมกับลด damage ของศัตรูลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม วินาทีนะครับ โดย passive นี้จะ cooldown แปด วินาทีนะครับหมายความว่าอะไรนะครับ หมายความว่าเมื่อเราใช้สกิลนะครับ ก็ใช้สกิลโดนอ่ะใช้สกิลโดนศัตรูเฉยๆนะครับ ไอศัตรูที่โดนเนี่ยนะครับมันจะลดความเร็วเคลื่อนที่ลงนะครับ พร้อมกับลด damage ที่มันทำใส่เราอะนะครับแต่ว่ามันแค่ตัวเดียวนะครับ เพราะว่ามันทำเป้าหมายได้แค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง passive ที่มันก็อารมณ์คล้ายกับพวก Frost Cape อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับ คือ skill กดใช้งานนะครับ เมื่อกดใช้แล้วเนี่ย จะได้รับสถานะต้าน damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง วินาทีนะครับ แถมยังสามารถกดใช้งานตอนที่โดน ซี ซี ได้ด้วย โดยไอเทมนี้จะ cooldown เก้าสิบ วินาทีนะครับ ก็ตรงนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเหมาะกับพวก fighter อยู่แล้วนะครับ พวกตัวที่เข้าไปคุกวงในอะไรเยอะๆเนี่ยนะครับ แต่อันนี้อย่าลืมว่ามันไม่ได้มีข้อจำกัดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถออกได้แทบจะทุกตัวนะ มันไม่ได้มีข้อยกเว้นเหมือนไอเทมที่แล้วที่เฉพาะ carry นะครับ เพราะฉะนั้นไอเทมนี้เองก็ carry ก็สามารถเลือกออกได้เหมือนกันนะครับ อย่างถ้าเป็นในฝั่งของ HoK เนี่ย ตัว carry ที่ออกชิ้นนี้ก็จะมีตัวอย่างทาง Lady Sun นะครับ แล้วก็มีรูปปันหมายเลขเจ็ดอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าที่ต้องมาดูเลยตรงนี้นะครับ คือในหมายเหตุในฝั่งของเซิร์ฟไต้หวันมีระบุเอาไว้แล้วด้วยนะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้ที่เข้ามาใหม่ คือการรับ damage น้อยลงเนี่ย เราสามารถรับได้สูงสุดแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ นั่นหมายความว่ามันจะไม่มีแบบบวกกันแล้วได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแบบไม่โดน damage เลยนะครับ เหมือนอย่างใน patch ปัจจุบันของเซิร์ฟไทยตอนนี้เนี่ยที่แบบว่าเราเอาตัววีคมาเนี่ยแล้วแบบโอโร่กด skill สองเนี่ยก็คือแบบไม่โดน damage เลยนั่นแหละคือแบบว่ารับ damage น้อยลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือไม่โดน damage เลย แต่ว่าพอ patch ใหม่เข้ามาเนี่ยคือมันจะกัน damage ได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยในหมายเหตุนี่เขียนผิดด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าผมลองไปดูดีๆแล้วเนี่ยนะครับผมไปลองกับตัวโอเมน ที่กด skill สองมันจะได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วไปบวกกับตัวไอเทมนะครับ The Diminisher นะครับอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งปกติมันควรจะเป็น หนึ่งร้อย แต่ว่า ลองดูดีๆเนี่ยมันออกมาคือการได้สูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นก็หมายความว่าการ รับ damage เบาลงเนี่ยคือมันเท่ากับฝั่ง HoK เลยนะ เพราะ HoK มันก็ รับได้สูงสุดแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน นี่ก็น่าจะเป็น patch note ที่เขาเขียนพลาดอะไรสักอย่างมาหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับเอาละครับมาถึงช่วงเปรียบเทียบ สอง ไอเทมกันบ้างครับ เราจะมาเทียบ สอง ไอเทมนะครับในฝั่งของ RoV แล้วก็ฝั่งของ HoK นะครับว่ามันมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับ เริ่มก่อนเลยครับที่ตัวธนู Eclipsing Bow นะครับ Eclipsing Bow ครับในเกม HoK เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ สองพันห้าสิบ โกนะ ซึ่งมันจะแพงกว่า ห้าสิบ โกนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยที่ได้มาคือความเร็วโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตรา critical สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันจะหายไป ห้าเปอร์เซ็นต์นะสำหรับความเร็วโจมตีนะครับ ส่วน passive ครับ passive ก็ จะเหมือนกันนะตรงที่ว่าได้ damage มาอีก ห้าสิบ หน่วยตัวไอเทมกดใช้นะครับ ก็เหมือนกันนะทั้งคู่นะครับก็จะเพิ่มระยะโจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับ พร้อมความเร็วเคลื่อนที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วินาที ระยะเวลา cooldown ก็ หกสิบ วินาทีเช่นกันนะครับ แต่เอาจริง HoK ขายแพงกว่านะครับ แถมได้ค่าสถานะที่น้อยกว่าในฝั่งของ RoV ด้วยนะแอบแปลกๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ยถัดมาครับอีกหนึ่งชิ้นก็คือ The Diminisher นั่นเองนะครับ ในฝั่งของ Honor of Kings ครับขายอยู่ที่ สองพันหนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ โอเค เท่ากันนะครับ ในส่วนของค่าสถานะเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเหมือนกันเลยนะครับ ตรงที่ว่าได้พลังโจมตี หนึ่งร้อย นะครับ ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังชีวิต ห้าร้อย หน่วยนะครับ แล้วก็ passive นะครับ passive ตรงนี้ก็ จะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวตัว skill กดใช้เมื่อกดใช้เนี่ยจะรับ damage เบาลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาทีนะครับอ๋อใช่แล้วอะ ในเกม Honor of Kings ครับยังมีอีกหนึ่งข้อแตกต่างที่ไม่เหมือนกับในฝั่งของ RoV ก็คือ สอง ไอเทมนี้เนี่ยนะครับที่เราได้พูดถึงกันไปเนี่ยมันมีแบบขั้นสุดด้วยนะครับ ซึ่งขั้นสุดเนี่ยมันจะสามารถออกได้ก็ต่อเมื่อหลัง ยี่สิบ นาทีเป็นต้นไป หรือว่าเราใช้ก่อเกิดครบแล้ว สอง ครั้งนะครับ ถึงจะสามารถออกได้เพราะราคามันแพงมากจริงนะครับ อย่างซันพูนะครับซันพูนี้เนี่ยครับค่าสถานะด้านบนคือเหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วก็ passive เองอะไรเองก็เหมือนกัน แต่ว่าตัว skill กดใช้เนี่ยจะแตกต่างตรงที่เป็นความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อกดใช้นะครับ แต่ว่าระยะโจมตียังเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยเหมือนเดิมนะครับ ในระหว่างที่เราโจมตีเนี่ยเมื่อกดใช้ด้วยเนี่ยในไอเทมขั้นสุดอันนี้เนี่ยก็จะเพิ่ม damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเป็นโบนัส damage ที่ คูณตาม damage ที่เราได้มาจากไอเทมอื่นๆด้วยนะครับ อีกชิ้นหนึ่งครับก็คือ Sky Dome นั่นเองนะครับ Sky Dome เนี่ย passive ก็ยังคงเหมือนเดิมฮะแต่ว่ามันจะไปแตกต่างตรงที่ skill กดใช้นั่นแหละนะครับ skill กดใช้เนี่ยเมื่อกดใช้แล้วเราจะรับ damage เบาลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับเดินทะลุกำแพงได้นะครับ เราคือเราสามารถกดใช้แล้วเนี่ย เราสามารถเดินทะลุสิ่งกีดขวางได้เลย
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำสองไอเทมใหม่ที่เป็นไอเทมกดใช้ที่กำลังจะเข้าเกม RoV ซึ่งเป็นสองไอเทมที่มาจากฝั่งของ HoK เนาะนะครับสำหรับอัปเดตใหม่ที่จะมีสองไอเทมนี้เข้ามาด้วยเนี่ยก็จะทำการอัปเดตในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับใครที่รอสองไอเทมใหม่นะก็สามารถรอติดตามการอัปเดตได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผม Coco Reporter ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ